ามสอง
พรุ่งนี้วันที่เก้าเนี่ยเราจะเห็นพรรคก้าวไกลในพรรคใหม่เป็นยังไงบ้าง
ก็ในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับพรรคก้าวไกลก็จะมีการแถลง ถึงพรรคที่จะไปสังกัดนะครับ โดยคุณศิริกัญญาตันสกุลนะครับ ซึ่งก็ได้รับการคาดหมายว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคนะครับแล้วก็ คุณณัฐพลนะครับเรืองปัญญาวุฒินะครับก็จะเป็นเลขาธิการพรรคของพรรคก้าวไกล ตามกำหนดการวางไว้อย่างนั้นนะครับสำหรับชื่อพรรคใหม่เนี่ยนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ที่ประชุมสสโหวตกันนะครับซึ่งก็ก็น่าจะมีพรรคเตรียมมาเรียบร้อยแต่ว่าแม้สื่อมวลชนเองพยายามที่จะไปแกะกันมาว่าเป็นพรรคไหนอะไรยังไงก็เบื้องต้นที่บอกว่าถิ่นกาขาวชาววิไลนะครับที่จะเป็นพรรคสำรองไว้ก่อนเนี่ย ก็ ก็ยังอยู่หนึ่งในสามแต่ว่า เขาจะเคาะกันอีกทีหนึ่งคือในวันพรุ่งนี้นะครับว่าจะเป็นชื่ออะไรกันแน่แต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คือว่าก้าวไกลเนี่ยใช้ยุทธวิธีคือมัดมือชกสส จำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบสามคนณขณะนี้เนี่ยให้ไปเซ็นชื่อสมัครเป็นสมาชิกพรรคใหม่หมดเลยโดยไม่บอกว่าเป็นชื่ออะไรนะครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยพอก้าวไกลล้มเนี่ยนะครับหมายความว่าเมื่อวานนี้พอศาลดำเนินการตัดสินปุ๊บเนี่ยเขาก็รีบให้สสในพรรคก้าวไกลทั้งหมดเนี่ยนะครับอดีตก้าวไกลเนี่ยครับเซ็นชื่อเลยเพราะว่าเกรงว่าสสเหล่านั้นน่ะจะไปเป็นงูเห่านะครับจะหนีออกจากพรรคไปเพราะว่ามีหลายพรรคก็ที่จะจ้องเอาสสเหล่านี้มา ถามว่าสสทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสามคนเวลาเนี้ยก้าวไกลบอกแล้วนะว่าไปเซ็นเขาหมดเลยคือมันพอมันมัดมือชกอย่างเงี้ยใครไม่เซ็นเนี่ยมันก็ลำบากเพราะหนึ่งเนี่ยพรรคที่จะไปก่อนหน้านี้ที่มีบอกว่าจีบกันเอาไว้ตกปลากันเอาไว้ตกเบ็ดกันเอาไว้อะไรทำนองเนี้ยคือหมายถึงว่าจะเอาไปอยู่สังกัดพรรคอื่นด้วยเนี่ยก็ยังไม่มีการพูดคุยที่เป็นกิจจาลักษณะมันก็เลยทำให้สสเหล่านี้ต้องเซ็นหนังสืออยู่กับพรรคก้าวไกลก่อนฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยถามว่ามันมัดมือกันได้ไหมมันอะไรต่างมาถึงตอนนี้เนี่ยมันก็พูดกันลำบากนะคือถ้าสมมุติว่าเวลาเนี้ยเป็นเวลาที่คุณจะออกไปอยู่พรรคอื่นแล้วแต่คุณยังเซ็นอยู่กับพรรคใหม่หรืออยู่กับพรรคใหม่อีกสามปีนะนี่นี่ตีประมาณคร่าวๆนะว่าสภาเนี่ยเปิดมาประมาณปีนึงนะครับอีกสามปีถ้าคุณไม่ย้ายในจังหวะอย่างนี้คุณก็หมดโอกาสที่จะย้ายแล้วฉะนั้นเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันฉะนั้นนี่วัดใจนะครับว่าที่ก้าวไกลบอกว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือหมายความว่าพอมัดมือชกอย่างเนี้ยสสทุกคนเนี่ยที่ต้องพ้นจากก้าวไกลไปจะต้องมาสังกัดพรรคใหม่ซึ่งการรวบรวมรายชื่ออะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะชัดเจนขึ้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูนะครับว่าในวันพรุ่งนี้สสทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบสามคนเก่านะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ถึงแล้วแหละถ้าดูตามนี้เพราะว่าอาจจะมีบัญชีรายชื่อปฏิริษีอะไรต่างๆที่ที่ครั้งครั้งที่ครั้งเนี้ยที่ต้องพ้นไปประมาณห้าคนนะครับก็อาจจะไม่ อาจจะไม่อยู่แล้วอะไรต่างๆแต่ก็ตามกำหนดที่มีการวิเคราะห์ประเมินกันไว้ก็ถ้าจะมีการดูดไปจากพรรคต่างๆเนี่ยนะครับก็ประมาณนักสิบยี่สิบคนแต่ว่าถึงตอนนี้ก้าวไกลยังยืนยันขนาดนี้ก็ก็ต้องดูว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ย เขาจะสามารถมัดมือชกสสเหล่านี้ไปได้ขนาดไหนยังไงเพราะว่าถ้าไม่ไป นี่ก็แสดงเห็นว่าคนเหล่านั้นอยากย้ายเราละแต่ถ้าไป ก็จะประกาศตัวพรุ่งนี้ ก็จึงเป็นวันนัดดีเดย์และเป็นวันสำคัญเขาต้องรีบประกาศไงครับเพราะว่าถ้าไม่รีบประกาศปุ๊บเนี่ยสสจะแตกทัพง่ายแล้วก็อาจจะมีถูกช็อปถูกซื้อตัวไปได้โดยง่ายฉะนั้นเนี่ยก้าวไกลก็ต้องการรวมพลังตรงเนี้ยที่ผมพูดก้าวไกลนี่คืออดีตสสพรรคก้าวไกลนะครับรวมพลังตรงเนี้ยเพื่อต้องการสร้างกระแสอย่างต่อเนื่องเพื่อขับเคลื่อน พรรคก้าวไกลที่ก็บอกว่าปีสองห้าเจ็ดศูนย์เนี่ยซึ่งจะมีการเลือกตั้งใหม่เนี่ยเขาจะได้อย่างถล่มทลายเขาจะได้เป็นเสียงข้างมากในการจัดตั้งรัฐบาลคือสองร้อยห้าสิบขึ้นไป อันเนี้ยเขาต้องทำกิจกรรมจากนี้อย่างต่อเนื่องเมื่อวานนี้ถ้าเราเห็นลักษณะของการขับเคลื่อนกันออกมาประกาศกันออกมา ไทม์ไลน์กันออกมาเนี่ยก็เห็นชัดนะครับว่า อันดับแรกเนี่ยแน่นอนแหละครับว่าเขาปักตั้งหลักตั้งธงว่าการเลือกตั้งที่ราชบุรีนะครับนายกอบจสัปดาห์หน้าเนี่ยก้าวไกลเนี่ยหมายมั่นปั้นมือว่าจะเอาชนะบ้านใหญ่ให้ได้ตรงนี้เองเขาก็จะเป็นตัวจุดกระแสสร้างเป็นโมเดลต่อไปว่าถ้าชนะตรงนี้ต่อเนื่องไปตรงไหนก็ต่อเนื่องไปที่จังหวัดพิษณุโลกของ พื้นที่ของหมออ๋องนะครับคุณปณิพัฒน์สันติธาดานะครับที่ต้องหลุดจากตำแหน่งต้องหลุดจากประธานรองประธานสภาไปตรงนี้เองก้าวไกลก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะชนะเหมือนกันแล้วก็จากนั้นก็จะไปต่อเนื่องไปในการเลือกตั้ง นายกอบจจังหวัดต่างๆอีกซึ่งสร้างการเลือกตั้งอย่างต่อเนื่องปลุกกระแสให้ก้าวไกลตลอดซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าผมก็เชื่อว่าในช่วงแรกๆอย่างนี้ก้าวไกลก็น่าจะ มีคะแนนนิยมดีนะครับแต่ว่าถ้าเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นก็ยังยากอยู่นะครับเพราะว่าวัฒนธรรมคนไทยเนี่ย แยกออกจากกันด้วยซ้ำไประหว่าง ผู้แทนท้องถิ่นกับระดับชาติเพราะว่าถ้าผู้แทนท้องถิ่นเนี่ยเขาก็นิยมคนที่เป็นบ้านใหญ่สามารถแก้ปัญหาให้เขาได้ทันทีคือน้ำท่วม ไฟดับถนนหนทางอะไรต่างเขานิยมใช้บ้านใหญ่เพราะบ้านใหญ่เนี่ยมีกำลังและมีศักยภาพเขาสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ทันทีฉะนั้นคนทั่วไปในชนบทก็ดีในต่างจังหวัดก็ดีก็จะแยกกันว่าถ้าท้องถิ่นแล้วต้องบ้านใหญ่ใจถึงพึ่งได้ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความนิยมหลักประชาธิปไตยหลักอุดมการณ์อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ไว้เลือกสส มากกว่าแทนที่เป็นบ้านใหญ่แต่ก็ผสมผสานกันแต่ว่าถ้าท้องถิ่นเนี่ยมันต้องบ้านใหญ่ใจถึงพึ่งได้ของเขาเหมือนกันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูแล้วครับว่าก้าวไกลจะเรียกกระแสได้มากน้อยแค่ไหนนะครับในการทำยุทธศาสตร์แบบนี้ทีนี้ก้าวไกลเนี่ยถามว่าจะจุดพลุเนี่ยมันจะขึ้นไหมมันจะยังไงไหมเพราะว่าก้าวไกลก็วางไว้นะคือว่าวันที่เก้า นะครับเขาก็จะ แถลงใหญ่เปิดตัวสสเนี่ยทั้งหมดเนี่ยถ้าได้ไปหนึ่งร้อยสี่สิบสามจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้ก็จะทำให้ก้าวไกลก็ยังคึกคักนะหมายถึงว่าดีสสก้าวไกลก็ยังคึกคักและจะไปได้ต่อเนื่องไม่ว่าจะใช้ชื่อพรรคอะไรก็ตามคือผมว่าชื่อพรรคเนี่ยยังไงมันก็มีโอกาสเปลี่ยนได้ไปเรื่อยๆเพราะว่าวันนี้ก็อาจจะแบบกระทันหันหรืออะไรยังไงก็ตามแต่ พอวันที่สิบนะวันเสาร์ที่เนี่ยก้าวไกลก็จะเปิดแคมเปญแล้วก็จะเดินหน้าแล้วก็จะให้สมาชิกทุกจังหวัดละมาระดมกันนะครับเพื่อเป็นสมาชิกพรรคใหม่ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะสร้างปรากฏการณ์ของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เขาใช้ ย่านสเตเดียมวันนะครับย่านแถวจุฬาเพื่อให้มาระดมพลกันเขาก็คาดการไว้ได้สักหมื่นสองหมื่นรายเลยคือสมาชิกของก้าวไกลเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณแสนคนนะที่คุณพิธาพูดเมื่อวันนี้ว่าครบหนึ่งแสนพอดีแล้วถูกยุบเลยฉะนั้นเนี่ยหนึ่งแสนเนี่ยพรุ่งนี้มาสักสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนไหมเอาหมื่นหนึ่งสองหมื่นไม่ใช่พรุ่งนี้นะครับทุกวันที่สิบที่สเตเดียมวันเขาจะพูดถึงนโยบายพูดถึงแนวทางพูดถึงอะไรต่างๆอันนี้ก็จะสร้างกระแสอย่างต่อเนื่องเป็นกิจกรรมเป็นอีเวนต์ของเขาไปซึ่งวันที่สิบนี้ก็จะระดมมาจากทุกภาคเป็นสมัครสมาชิกเลยนะครับใครอยากจะมาอยู่ก้าวไกลต่างๆเนี่ย อันเนี้ยเขาก็จะเอากันเต็มที่นี่คือภาพใหญ่ๆที่ก้าวไกลเนี่ยนะครับจะเดินหน้าต่อไปในทางการเมืองซึ่งผมก็มองว่าโอกาสที่ก้าวไกลเนี่ยจะเดินหน้าประสบความสำเร็จทางการเมืองหรือไม่ก็ก็เบื้องต้นเนี่ยผมว่าความนิยมนะถ้าเลือกตั้งกันวันนี้พรุ่งนี้มาเลยนี้แน่นอนก้าวไกลเนี่ยจะได้รับชนะ การเลือกตั้งแต่ว่าถ้าสามปีกว่าจะเลือกตั้งเนี่ยอันนี้ไม่แน่เพราะระหว่างทางการเมืองมันเปลี่ยนไวนะครับเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่อะไรต่างๆมาเปลี่ยนใจคนไทยได้ง่ายมากงั้นโอกาส ระยะยาวเนี่ยมันก็ยากอยู่วันนี้อย่าง คุณทิมพิธาเนี่ยนะประกาศว่าคุณจะเป็นพลเมือง ประเทศไทยในการขับเคลื่อนทางการเมืองต่างๆวันนี้คุณพิธาก็ยังมีบทบาทได้แต่ว่าอีกสองปีสามปีอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเพราะการเมืองไทยเปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับอันนี้ก็เห็นว่าก้าวไกลจะเป็นยังไงแต่ว่าในสภาเนี่ยผมก็เชื่อว่าถ้าก้าวไกลตั้งลำได้ตั้งพรรคได้กระบวนการตรวจสอบของพรรคก้าวไกลต่อรัฐบาลก็จะมีความเข้มข้นมากขึ้นซึ่งบทบาทตรงนี้ผมว่าก้าวไกลก็จะต้องทำเพิ่มนะครับเรื่องเตรียมการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจอะไรต่างๆก็ดีนะครับแต่ว่าจุดอ่อนของก้าวไกลก็มีอีกนะครับก็คือว่า ยังสลัดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้ยังพูดถึงยังมีการกล่าวถึงยังไม่ปฏิเสธในเรื่องของการที่จะ ไม่ก้าวข้ามหนึ่งหนึ่งสองไปซึ่งอันนี้เป็นจุดอ่อนของก้าวไกลที่ ยังแบ่ง สัดส่วนของความนิยมอยู่เหมือนกันฉะนั้นอันนี้ก็ต้องอยู่ว่าก้าวไกลจะไปพลิกแพลงยังไงกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองอันนี้นะครับ